เดี๋ยวขออนุญาตเป็นวิทยาทานหน่อยนะ ขาไม่ดีตอนนี้พี่เจ็บตรงไหน ก่อนทำพิธีนะ เจ็บข้างนี้ข้างไหนอีก โอเค ตอนนี้พี่ยังเจ็บอยู่นะ โอเคหลังเหลิง หน้าเนิ่นไม่เป็นไร เจ็บตรงไหนอีกไม่มีแล้วจุดนี้จุดเดียว เคลื่อนเหรอ มันยังไง มันวิ่ง อ๋อ
เขาไปส่งคน
ขอดูที่มันเป็นอะไรนะ
Master Club เหรอ Master Club Perfect Walk อ่ะ
อย่างไสยศาสตร์อ่อนๆเนี่ยไม่เป็นไรหรอกมันโดนไสยศาสตร์เนี่ยขับไปให้หมดเลยดีกว่า ได้ยินเสียงว่าไง เสียงหายใจเสียงกลมาใกล้ๆเรา โอเคโอเค เอาอะไรมา เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเท้าวางหลังเลยนะ เดี๋ยวจะอุทิศให้เขาไปเลยดีกว่า
เอามันยกเลิก มันยกเลิกอีกแล้ว
พี่เดินดูโล่งไหม
ชื่อนกชื่อนก คุณนก
คุณนกค่ะ
เปล่านะ ดีนะไม่เจ็บแล้วนะ เช็คดูลองนั่งดู ถ้านั่งดูแล้วไม่เจ็บก็ สบายเหมือนเดิมไหม
แล้วแต่
ดีกว่าเดิมไหมดีกว่าเดิมก็ดีแล้ว ทำบุญดิ ใส่บาตรใส่อะไรก็ได้นะ